อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ และนี่คือการคั่วกาแฟ วันนี้เราจะคั่วกาแฟการกิน หลังจากอยู่ป่าอยู่ดอยมา ประมาณ 3-4 คืนเราเริ่มจะกลายเป็นชาวป่าแล้วเม็ดกาแฟนี้เราขึ้นไปเก็บที่ทางต้นน้ำมา
เป็นเม็ดกาแฟอะไรคะ
เม็ดกาแฟ โรบัสต้าผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับกับอาราบิสกา
อื
เป็น
ม
สายพันธุ์กัวเตมาลา
กัวเตมาลาผสมเยอรมนี
เยอรมันดีตะวันตกตะวันออก มั่วซั่วไปเรื่อยอันนี้กำลังจะทำเป็นกาแฟคั่วกลางนะครับมาได้กาแฟคั่วอ่อนมาเอาจริงๆ
มันจะเปลี่ยนรสชาติเลยใช่ไหมคะ
ไม่หรอกมันจะคั่ว ได้รสชาติเข้มข้นขึ้น
อืม
แต่เราก็พยายามจะให้มันยังมีความเป็น คั่ว เห็นไหมเม็ดนี่คือที่คั่วไป ได้คั่วอ่อนมา อยากกินคั่วกลางคั่วก็คั่วเอาเองนะครับ
อืม มีความควันฉุย
ความฉุยนะ ความละมุน
เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
สบายครับนอนสบายยุงกัดเพราะว่า หยิบของแล้วยุงเข้าไปน้ำไม่หยด เราก็มีคอนเดนต์นิดนึงนิดๆหน่อยๆ ปิดกระปอย เพราะว่ามันยังไม่เคยโดนฝนนี่เพิ่งโดนฝนแล้วเต็นท์นู้นนอนเป็นไงบ้างฮะ
เต็นท์นู้น นอนสบายมากเลยค่ะ มีเสียงฝนตุ๊กติ๊ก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 
เสือในกลนะ
มีเสียงฝนปะแปะปะแปะก็หลับสบายอยู่
อ๋อ
ไม่มีน้ำหยด นี่นะคะ นี่คือเป็นชาวแคมป์ของเรานะคะ เป็นหมู่บ้านห้วยขมิ้นนะคะ
มันไม่กระมิน
ใช่
เราเป็นเด็กพื้นที่ไปแล้ว
นี่หมู่บ้านห้วยขมิ้นนะคะ นี่คือสวัสดีค่ะน้องชบา น้องชบาค่ะ น้องชบา นี่น้องชบาตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนเราก็โดนฝนกัน หนักหนักพอสมควรตกเกือบทั้งคืนเนาะ
การ เรียกว่าอะไรนะ คั่วกาแฟโดยหม้อไทเทเนียมของสโนว์พีค
นี่ชาวแคมป์
แอบติดแบรนด์นิดนึง
<laughs>
พวกเราเป็นพวกบ้าคลั่งแบรนด์เนมนะฮะ <laughs> อย่ามายุ่งกับพวกเรานะฮะ พวกเราเป็นพวกบ้าคลั่งแบรนด์เนมนะฮะ
โอ้โห ขอเรียก <laughs> มันเป็นเคส
ที่ขัดยอกทาถูทาถู เราไม่รู้หรอกว่าคั่วออกมารสชาติจะเป็นยังไงนะ เราก็อยากทำไปอย่างนั้นแหละ ตื่นมาไม่มีอะไรทำคั่วกาแฟแม่งเลย <laughs>
มุมดีมากตรงนี้
สีสวยจังดูดิ เออว่ะ
มันไหม้หรือมันอะไร
เนาะ อันนี้คั่วเนี่ยเห็นไหม เออเฮ้ยสีสวยว่ะ พี่วีสีสวยมากเลยอ่ะ สีมันแบบ เนาะ
เราจะมาดูกันตอนที่ชงเราก็ถ่ายอีกทีหนึ่ง พอแล้วมั้ง โอเค
เนี่ยคั่วกลางสีมันจะเป็นคั่วกลางเลย
หม้อนี้ซื้อมาเพื่อคั่วกาแฟโดยเฉพาะ แต่กลิ่นมัน
ได้ไหม
ได้แล้ว
นะประมาณนี้นะ อีกนิดนึงนะครับจะได้ใกล้เคียง
พอแล้วมั้ง อ่า
ได้ยินเสียงมันดังแคลกแคลกไหม
พอแล้วมั้งเพราะว่ามันเหมือนจะไหม้
ได้ประมาณนี้
เสร็จแล้วแล้วก็
มันถ่ายเทความร้อน
เอาผึ่งอะไรไว้ไหม
เอาพัดลมมาพัดลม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 โอเคไปหยิบพัดลมมา
เรียบร้อยโอเค
พัดลมมาพัดลมพัดลมพัดลมเล็ก
อุ้ยยังไม่ได้กด
หยิบพัดลมเล็กมา